สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นหนอนนะเขาเรียกว่า maggot นะคะ maggot ภาษาอังกฤษนะคะ แฟนดาวซื้อมา เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปตกปลาค่ะหูสีมันสวยนะ สีสวยยั่วเยะยั่วเยะเลยค่ะ มีสีออกแดงๆเนาะสีชมพู สีชมพู สีแดง ยั่วเยะยั่วเยะเลย อันนี้เหมือนเขาเลี้ยงนะคะ เหมือนแบบเลี้ยงขายเนาะ เลี้ยงขายเอาไว้แบบว่า ตกปลา อันนี้ต้องไปซื้อที่ร้านที่เขาขายพวก อุปกรณ์ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะมีหนอนขายด้วยนะ ที่แฟนดาวไปซื้อนะคะ เหม็นนะ <laughs> เหม็น รู้สึกเหม็นนะคะเพื่อนๆ เอามาให้ดูนะคะเอามาให้ดู ยัวเยะยัวเยะเลย ยุบยับยุบยับ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ คลิปนี้นะ